สาม ได้ค่ะ
ก็ วันนี้นะครับจะมาให้ ความรู้หรือให้ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะครับ ว่าไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องคืออะไรนะครับ ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ยี่สิบ ตรี แล้วก็ท่านประธานศาลฎีกาท่านอนุชาชีวิตโสภณเนี่ยได้นำมาเป็นนโยบายสำคัญ ซึ่งทำให้ศาลเนี่ยเป็นที่พึ่งแรกของประชาชน ข้อพิพาทใน คดีแพ่งเนี่ยทุกคดีนะครับ สามารถนำไปไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้ ซึ่ง ผู้ร้องหรือผู้ถูกร้องเราจะไม่ใช้คำว่าคู่ความนะครับ ก็จะสามารถที่จะมาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องทำให้ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็เป็นการสะดวกแก่คู่ความ และนอกจากนั้นก็จะยังรักษาสัมพันธภาพของคู่ความอันดีไว้ได้นะครับ สักคลิปหน้าก็จะมาบอกว่ากระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเนี่ยเราทำได้เช่นใดบ้าง
ได้ค่ะ
กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พี่น้องประชาชนสามารถเข้ามาใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง สามารถเข้ามาได้สามช่องทางหลักๆนะครับ หนึ่งคือการยื่นคำร้องด้วยตนเองที่ศาล ท่านสามารถเดินทางมายังศาลได้เลยแม้ว่าจะยังไม่ฟ้องคดี สอง สามารถยื่นคำร้องผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศาล สาม สามารถส่งทางระบบไปรษณีย์เพื่อมายังศาลและก็เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้ บุคคลซึ่งยื่นคำร้องเราจะไม่เรียกว่าคู่ความ เราจะเรียกว่าผู้ร้อง บุคคลซึ่ง อีกคนหนึ่งนั้นจะเรียกว่าผู้ถูกร้อง เราจะมีหนังสือเชิญชวนผู้ถูกร้องมาเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง โดยศาลจะมีบุคลากรที่สำคัญคือผู้ประนีประนอมของศาลเป็นคนทำหน้าที่คนกลางคอยช่วยเหลือผู้ร้องและผู้ถูกร้องในกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ซึ่งจะทำให้ ผู้ร้องและผู้ถูกร้องสามารถที่จะได้รับความยุติธรรมในเรื่องที่ร้องและถูกร้องได้อย่างเป็นธรรมและเที่ยงธรรมที่สุดครับ เมื่อผู้ร้องและผู้ถูกร้องสามารถ เจรจาไกล่เกลี่ยกันในข้อพิพาทที่มีการยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเสร็จสิ้นนั้น ผู้ร้องและผู้ถูกร้องสามารถยื่นคำร้องให้ศาลพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความได้ เมื่อศาลเห็นว่าข้อสัญญาดังกล่าวไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยเป็นธรรมและเป็นไปตามหลักความสุจริตศาลก็จะพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความให้ เมื่อศาลพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าว ค่าสภาพบังคับของสัญญาประนีประนอมยอมความก็เท่ากับศาลมีคำพิพากษา และหากผู้ถูกร้องไม่ปฏิบัติตาม ผู้ร้องก็สามารถยื่นคำร้องเพื่อขอบังคับคดีได้เช่นกรณีตามปกติ ซึ่งกรณีดังกล่าวจะทำให้มีความสะดวกประหยัดรวดเร็วและเป็นธรรม